สวัสดีครับ คลิปวันนี้เราออกมานอกพื้นที่สักหน่อยนะครับ ที่เห็นด้านหน้าผมนี่ก็คือมือจับประตูเปิดประตูรถนะครับ ตอนแรกเอ่อมันก็จะมีเขาเรียกอะไรเป็นเพจเนี่ยครับ ผมแกะออกแล้วทีนี้มันก็เป็นเนี่ยครับคราบกาว เป็นกาว สาม เอ็ม ด้วยนะครับแต่วันนี้ผมจะมาทดสอบเอ่อน้ำยาหรือว่าครีมขัดคราบกาวออกไปนะครับ อ่า ระหว่าง เดี๋ยวเอามาก่อนเดี๋ยวเป็นที่นิยมที่สุดนะครับ ก็คือตัวนี้ เป็น สาม เอ็ม สเปรย์ขจัดคราบกาวนะครับขวดเล็กๆนะครับนี่นี่มือผม นี่นะฮะสั่งซื้อมานี่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบบาทนะครับ ปริมาตร ห้าสิบสอง กรัมนะครับ เป็นสเปรย์นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเอ่อครีมทำความสะอาดอเนกประสงค์สเตย์คลีนนั่นเองนะครับ วันนี้จะใช้ชิ้นงานตัวเดียวกันนะครับนี่ แต่ว่าจะเป็นด้านบนกับด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็นสเปรย์เดี๋ยวผมจะฉีดด้านล่างแล้วกัน ระหว่างตรงนี้นะครับ เป็นรอยคราบกาว สาม เอ็ม กับพวกมือจับนี่นะครับ นี่ฮะเหนียวเหนียวเลย ดูนะฮะเอ่อก็รถหลายรุ่นนะครับ ที่ไปผมไม่แนะนำเลยนะครับ ไปติดไอตัวเขาเรียกว่ากันรอยเนี่ย เนี่ยเวลาแกะออกนะครับ สีก็สีก็ด้านนะครับ พอแกะแล้วสีด้านตรงนี้ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาทดสอบเอ่อครีมขัดอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ว่าจะขัดสีตรงเนี้ยให้มันเงาให้มันกลืนกับอันนี้นะเอาเป็นคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวคลิปนี้มาทดสอบกันนะครับ ระหว่างสองตัวเนี้ยใครมันจะเจ๋งกว่ากันนะครับ แต่ว่าราคามันต่างกันนะครับ ตัวนี้เกือบร้อยส่วนตัวนี้ราคาอยู่สี่สิบ สี่สิบห้าบาทนี่เป็นครีมนะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะครับ อ่ะ ตรงมือจับนะครับ ผมจะไม่ไม่ได้ใช้ เพราะมือจับมันเป็นแค่ฝุ่นนะครับ นี่มีแค่ฝุ่น ผมจะใช้แค่ตรงขอบนี้ ตอนแรกผมก็จะใช้สเตคลีนก่อนนะครับ สเตคลีนนี่วิธีใช้นะครับก็คือเอ่อทาทิ้งไว้ก่อน ทาทิ้งไว้ เดี๋ยวนะครับ อันนี้ไม่ได้บอกนะ แต่ผมดูพวกคลิปอื่นๆมานะครับ ทาไปเลยครับหนาๆส่วนเอ่อสเปรย์ สาม เอ็ม เนี่ย มันค่อนข้างที่จะเอ่อระเหยเร็วนะครับ เพราะผมฉีดออกมาลองดูเมื่อกี้มันเย็นๆ มันเย็นๆนะครับ แล้วก็ค่อนข้างระเหยไว อ่ะ นี่ขอบนะครับ ทาไว้ อันนี้ทาไว้ก่อนนะครับ อันนี้ ก่อนนะด้านในตรงนี้ไม่เป็นไร ก็ทาไว้แค่นี้แล้วกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับผมก็ลองทดสอบก่อนจะทำคลิปแล้วนะครับ เป็นประตูด้านหลัง เดี๋ยวผมพาไปดู นี่นะครับ คราบกาวออกหมดนะครับส่วนตรงนี้เป็นขอบเนี่ยไม่ไม่ใช่คราบกาวนะครับเป็น มันเป็นเอ่อ ชั้นสีนะครับคือรถคันนี้ ใส่ที่รอง เอ่อกันรอยเนี่ยนานแล้วนะครับ สีมันก็เลย เป็นคนละชั้นกันเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่คราบกาวนะครับก็คือเป็นชั้น สังเกตว่าอันนี้ผมใช้รวมๆกันนะครับใช้ทั้งสองอย่างเลย เรากลับมาตรงนี้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็จะตั้ง ทิ้งไว้ก่อนนะครับสักห้านาทีสิบนาทีแล้วกันเดี๋ยวเรามาถ่ายทำกันใหม่นะครับ เอาละ ผ่านไปห้านาทีนะครับ ผมก็จะขัดเจ้าสเตคลีนนี้เลย นะครับ เดี๋ยวผลเป็นยังไงนะครับผมไม่ได้ ขายของอยู่แล้วนะครับผมจะบอกเลยว่าอันไหนเห็นผล และอันไหนใช้ แบบ ง่ายกว่ากันนะครับแล้วก็ ประสิทธิภาพ อันนี้ ขออนุญาตมาด้านนี้นะครับ แต่ผมดู Facebook ช่องหนึ่งนะครับเขาใช้คู่กันเลยสเตคลีนแล้วก็ สาม เอ็ม ครีม สาม เอ็ม นะครับ อันนี้สเตคลีน ก็ออก ง่ายอยู่นะครับแล้วก็ไม่ทำลายสีรถด้วย อันนี้ถ้าจะดีนะครับผมแนะนำให้ ทิ้งไว้อย่างอย่างตรงนี้เนี่ย ตรงนี้มันมันกาวหนานะครับ ผมก็ เนี่ยอันนี้ออกหมดแล้วนี่ด้านนี้ ขอบตรงนี้นะครับ ตรงไหนหนาหนาก็ ทาเพิ่มนะครับ แบบนี้ อ่ะมันจะมีสองชิ้นตรงนี้นะครับ รูปตัว วี อ่ะทีนี้ก็ ใจเย็นครับรอระหว่างรอตัวนี้นะครับ แล้วก็มาลอง สาม เอ็ม เลยเพราะว่า สาม เอ็ม เนี่ย มันไม่ต้อง เอ่อ แช่หรือว่าทาทิ้งไว้นะครับมันเป็นสเปรย์ เมื่อกี้นี่สเตคลีนมันจะตรงนี้นะครับมีอันนี้ออกไปแล้วเพราะว่าตรงนี้บางนะครับ อันนี้ สาม เอ็ม นี่นะครับนี่เห็นเลยชัดเจนนะครับรอบนี้เลย เนี่ยครับมันเป็นสเปรย์อย่างนี้ คือมันจะ ไหล นี่นะครับเดี๋ยวเก็บน้ำให้มันซับ แล้วกัน ตรงนี้นะครับ สาม เอ็ม เนี่ยผมแนะนำว่า ให้รีบขัดเลยเพราะว่า มัน ค่อนข้างเย็นแล้วก็มีแบบ เหมือนจะเป็นมี ผมว่าคิดว่าถ้า ทิ้งไว้นานเนี่ยอาจจะทำลายสีรถ ได้ด้วยนะครับ อ่ะอันนี้ สาม เอ็ม ก็อันไหนบางๆก็ออกเลยนะครับ ส่วนเนี้ยตรงเนี้ยจะหนากับตรงนี้นะครับตรงนี้ออกแล้ว อ่า ก็ไม่ยาก ซ้ำครับ อันนี้ย้ำนะครับว่ากาวที่ใช้ติดเนี่ยเป็นกาว สาม เอ็ม เลยนะครับ เป็นกาวที่บอกเลยว่าถ้าเก่าไปแล้วนี่ค่อนข้างที่จะ เอ่อแกะยากนะครับ ดูกันยาวๆนะครับไม่ได้ตัดต่อนะครับ ผมอยากให้ เดี๋ยวผมจะแช่ไว้นิดนึง นะ เพราะว่าตรงนี้มันหนามาก อ่ะ ก็ออกนะครับไม่ถือกับว่า ยากเท่าไหร่ แต่ก็ใช้แรงถูนิดนึงครับ นี่นะฮะเริ่มละ ผมก็ใช้เล็บ หยิกด้วยนะฮะ สองตรงนี้มันจะหนานิดนึงครับ ลองฉีดใส่ผ้าดูนะครับ นี่ดีกว่า จะได้ไม่หายไปไหน เอาละ เรียบร้อยแล้วครับ อ่า ใช้แรง นิดนึงนะฮะ มา สังเกตจากในกล้องวิดีโอนะครับ คือกาวมันหายหมดแล้วส่วนสีที่มันแตกต่างนี่มันมันเป็นที่เอ่อสีที่มันไม่โดนแดดนะครับแล้วก็มันนานมันก็เลยด้าน อ่ะตรงนี้เรียบร้อย ก็มาเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับ ออกหมดแล้วครับส่วนที่เป็นรอยๆเนี่ยมันมันเป็นรอย กัดของ ด้วยความที่มันนานนะครับ อันนี้ ออกหมดแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูสเตคลีนอีกที โอ้คราวนี้ บอกเลยครับว่า ไม่ยากครับ ใช้แรงพอๆกันนะครับสองตัวนี้ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมาสรุปเลยนะครับว่าสองตัวเนี้ยที่ผมลองดูมาแล้วเนี่ยตัวไหน เอ่อดีหรือว่า คุณภาพ ต่างกันยังไงนะครับ สเตคลีน เอาตรงนี้มันหนานะครับผมจะ ไปแบบนี้เลย ถ้าคลิปยาวก็กดข้ามไปดู ตอนท้ายคลิปก็ได้นะครับเพราะว่า อันนี้ผมไม่ได้อยากตัดต่อ เดี๋ยวจะมองว่า เมค ใช้เล็บให้เป็นประโยชน์นะ อ่ะก็ใกล้แล้วครับ ก็จะใช้เวลานานกว่า สาม เอ็ม นั่นเอง อยู่ที่ เราใช้ครีมด้วยนะครับเมื่อกี้ผมก็ ไม่ได้ทิ้งไว้นานเท่าไหร่ อย่างรอบแรกนี่ทิ้งไว้ห้านาที ก็ออกดี เอาละ ได้ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้หน่อยนึง นี่มันเป็นกาวแห้งกาวแข็งนะครับ ยาก ส่วนคราบตรงนี้ ไม่ใช่คราบกาวนะครับ มันเป็นรอย อ่ะ โอเค เอาละ ออกมาแล้วครับ อ่านี่นะฮะ เอาละครับเดี๋ยวผมสรุปเลยแล้วกันสำหรับส่วนตัว ที่ผมใช้สองตัวนี้นะครับ ผมมองว่า สเตคลีน ผมชอบสเตคลีนมากกว่านะครับ คือแต่ว่าข้อเสียคือมันใช้เวลา ใช้เวลาเอ่อชโลมก่อน แต่ตัวเนี้ยมันก็ดีครับมันก็ไวดีแต่ ข้อดีคือไวข้อเสียคือมันแพงครับแล้วก็มันหมดเร็วด้วย แป๊บเดียวหมดนะครับเพราะว่ามันเป็นสเปรย์ที่ ระเหยเร็วมากอ่า แต่ประสิทธิภาพ ไม่เกินกันนะครับ แต่ความเร็วอันนี้ดีกว่า แต่ สิ่งที่ผมมั่นใจเนี่ยมันจะไม่ทำลายสีนะครับแต่อันนี้ไม่มั่นใจนะครับถ้าใช้ไปนานๆเนี่ย กลัวสีมันจะลอกหรือว่ามันจะด้าน ไปมากกว่านี้หรือเปล่านะครับ ก็ตัดสินใจแล้วนะครับตัวนี้ถูก ใช้ได้ผล เหมือนกัน อ่าแต่จะช้ากว่าตัวนี้ ก็ไปเปรียบเทียบกันนะครับ อ่าโดยส่วนตัวผมชอบสเตคลีนแล้วกันถ้าไม่รีบก็ตัวนี้ถูกดีด้วยแล้วก็ได้เยอะนะครับ อ่า เอาละครับก็เอาไปตัดสินกันนะครับว่าหรือว่าจะลองใช้ทั้งควบคู่กันเลยก็ได้ ส่วนอันเนี้ยสมมติใช้นี้ไปแล้ว อย่างคราบตรงที่มันหนาๆนะครับก็ ถ้าขี้เกียจ รอ อ่า แล้วก็มาใช้ตัวนี้ซ้ำ ก็จะถือว่า มีสองอย่างเลยก็ดีนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เคลียร์แล้วนะครับสำหรับ ครีมกระจัดคราบบอกเลยว่า คราบนี่ของจริงนะครับ อ่าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ